สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อนางวันธนีสื่อจากอิน หรือคุณครูพึ่งค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นของชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ เด็กๆ คนไหนที่อยู่ชั้นเตรียมอนุบาล ก็จะต้องเรียนหนังสืออยู่กับคุณครูพึ่งนะคะ ช่วงนี้เด็กๆ เรียนหนังสือทางออนไลน์ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าโรคโควิด -19 ยังระบาดอยู่ ดังนั้นเราจะต้องเจอกันทางออนไลน์ก่อนนะคะ เอาไว้ให้โรคโควิด -19 หายเมื่อไหร่แล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักสีสันสวยงามค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักสีต่างๆนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปรู้จักสีกับคุณครูไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เรามารู้จักสีแรกกันก่อนเลยนะคะ สีแรกที่คุณครูจะให้เด็กๆรู้จักนั่นก็คือสีเหลือง ต่อมานะคะ สีแดงค่ะ สีต่อมานะคะ ก็คือสีเขียวค่ะ สีน้ำเงินค่ะ เรามารู้จักสีต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือสีน้ำตาลค่ะ และก็สีชมพู ต่อมานะคะ สีส้มค่ะ และก็สีม่วงนะคะ สีต่อมาค่ะ ก็คือสีขาว แล้วก็สีดำค่ะ สีต่อมานะคะ นั่นก็คือสีเทาค่ะ และก็สีสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือสีฟ้าค่ะสำหรับวันนี้คุณครูให้เด็กๆรู้จักสีก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะพาเด็กๆอ่านชื่อสีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่เรามาเรียนกันที่ห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นใบงานที่1นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีหอยทากให้กับคุณครูค่ะ ตามที่สีที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะ เด็กๆชอบสีอะไร เด็กๆก็ระบายมาได้เลยค่ะสำหรับเดี๋ยวจะมีคลิปสุดท้ายนะคะ เป็นคลิป วิธีการระบายสีนะคะ ให้เด็กๆดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเรื่องสีเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันในครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เด็กๆ เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ดังนั้นเราไประบายสีหอยทากกันเลยค่ะ คุณครูจะใช้สีส้ม ระบายสีตัวหอยทากนะคะ เด็กๆ ค่อยๆ ระบายนะคะลูกไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆ ระบาย ระบายไปเรื่อยๆ เลยค่ะ เวลาเด็กๆระบายสีนะคะ เด็กๆพยายามอย่าให้สีออกนอก กรอบนะคะ แล้วเวลาระบายอย่าให้มีสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่เป็นสีขาวเราระบายให้หมดเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูระบายตัวของหอยทากเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตัวหอยทากเราเสร็จแล้วนะคะ ตรงไหนที่มีสีขาวเด็กๆก็ระบายให้หมดเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะระบาย เปลือกของหอยทากนะคะ ตรงนี้คุณครูจะใช้สีส้มค่ะ ตรงนี้คุณครูก็จะใช้สีส้มนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปคุณครู จะเปลี่ยนสีบ้างนะคะ คุณครูจะใช้สีเขียวนะคะ ระบายเปลือกหอยทากตรงนี้ค่ะ ระบายให้หมดเลยนะคะ เอาละค่ะ เปลือกของหอยทากคุณครูก็ระบายสีเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ตรงนี้คุณครูก็จะใช้สีเขียวเหมือนกันค่ะ อย่าให้ออกนอกกรอบนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ คุณครูระบายสีหอยทากเสร็จแล้ว เป็นไงคะ สวยไหมคะเด็กๆ จากที่หอยทากไม่มีสี พอเด็กๆระบายสีไปแล้ว หอยทากสวยไหมคะ สวยใช่ไหมคะ เอาละค่ะสำหรับกิจกรรมที่ใบงานที่ 1 ระบายสีให้สวยงาม ก็คุณครูขอจบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีกิจกรรมหน้า เราจะทำอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันคราวหน้านะคะ